สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูเกี่ยวกับฟักทองกันค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เจียวด้วยกระเทียม นำกระเทียมลงมาเจียวนะคะ แล้วก็จะนำหมูลงไป ผัดนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ เติมด้วย เนี่ยค่ะ ฟักทอง เอาลงมาผัด เราจะทำเป็นคาเรนะคะ หรือว่า หมู ผัดผงกะหรี่นะคะ ใส่ฟักทอง ทุกครั้งเราจะใส่เป็น มันฝรั่ง ครั้งนี้จะเป็นฟักทองนะคะ สังเกตได้ว่าสีเหลืองๆแบบนี้เป็นฟักทองอ่าแบบบ้านเรานะคะ สามารถทำของหวานได้ค่ะ แต่ฟักทองเกาหลีที่ให้ดูจะเป็นแบบนี้นะคะ คนละเนื้อกันค่ะ แต่ก็ สามารถทำเมนูรวมกันได้นะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมด้วยผงปรุงรสลงไป ใส่ไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายเราก็ใส่เติมไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เขา เข้ากันนะคะ ให้เขาหอม เติมด้วยผงกะหรี่ค่ะ ผงกะหรี่เกาหลีจะเรียกว่าคาเรคาโร่นะคะ ถ้าอยากให้น้ำซุปเข้มข้นก็ใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็ลด น้ำ ซีอิ๊วขาวหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆลงนะคะ เพราะว่าเขามีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะคะ ผัดไปแล้วเราก็จะเติมน้ำค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็ทำการปิดฝารอให้เขาสุกนะคะ แล้ว ก็ต้องคอยดูว่า เขาจะติดก้นหม้อไหมนะคะ โอเค เติมแครอทลงไปค่ะ รอแครอทสุกนะคะ เติมหอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ รอหอมหัวใหญ่สุกค่ะ ฟักทองแกงผงกะหรี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือว่าคาเรไรซ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ